ฉันไม่ยอมให้พวกนายแตะต้องคอลลี่ได้หรอก นี่ฉัน คงตายแล้วจริงๆสินะ อย่างน้อย ก็น่าจะยื้อเวลามากพอที่คอลลี่จะขอความช่วยเหลือคนอื่นได้แล้วนะ หวังว่า คอลลี่จะไม่เป็นอะไรนะ แล้วก็ อย่าถามเลยนะว่าทำไมทำแบบนี้ ฟูงูน่ะ ยอมตายดีกว่ายอมเสียเพื่อนนะ ที่ผ่านมา ทุกคนให้ความสุขกับฟูงูไว้เยอะเลย ฟูงูมีความสุขมากๆเลยล่ะ ขอบคุณนะ ที่ทำให้ฟูงูมีชีวิตที่มีสีสันมากขึ้น ได้รู้สึกถึงความอ่อนโยน และความอบอุ่นของทุกคนที่มีให้ฟูงู เพราะงั้น ถือว่านี่ เป็นการตอบแทนในสิ่งที่ทุกคนมอบให้นะ เพราะสิ่งที่หนูทำได้ ก็คงมีแค่นี้ นั่นก็คือ พลังทั้งหมดที่หนูมี จงรับฟังคำขอของข้า เหล่าพลังที่ไหลเวียนอยู่ในตัวข้า ข้า Taki Fugu ผู้เป็นเจ้าของพลังแห่งกาลเวลา และพลังแห่งการปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ข้าขอส่งมอบพลังทั้งหมดที่ข้ามี ให้แก่บุคคลที่ข้าจะกล่าวถึงต่อไปนี้ โปรดรับฟังข้าให้ดี เมเบลทอเรีย ธาตุแสง คอลลี่ซินเทีย ธาตุไฟ ข้าขอมอบพลังแห่งการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้แก่พวกเขา และ อัลคาร์ดมริสัน ธาตุชีวิต ข้าขอมอบพลังแห่งกาลเวลาให้แก่เขา ชื่อที่ข้าได้กล่าวขานออกไป หลังจากนี้พวกเขาจะเป็นเจ้าของผู้ใช้พลังคนต่อไปแทนข้า โปรดรับฟังคำขอครั้งสุดท้ายของข้าด้วยเถิด ในนามของข้า Taki Fugu ข้าไม่ใช่เจ้าของพลังของพวกเจ้าอีกต่อไป ณ บัดนี้ หวังว่าพลังของหนูจะทำให้พลังของทั้งสามคนแข็งแกร่งขึ้นได้บ้างนะ ถึงแม้ว่าหลังจากนี้ พวกเขาจะรู้สึกเหมือนมีพลังไหลเวียนในร่างกายมากกว่าปกติ แต่หนูเชื่อว่าพวกเขาจะคุมพลังและใช้พลังได้ดีกว่าหนูแน่นอน
ฟูงู
เอ๊ะ เสียงนี้มัน พี่คาจิกิเหรอ นั่นใช่พี่จริงๆเหรอ ใช่พี่จริงๆใช่ไหม นี่หนูฝันไปหรือเปล่า ไม่จริงนะ ทำไมพี่ถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ เอ๊ะ
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ น้องสาวของพี่เติบโตมาอย่างดีเลยสินะ <laughs> ดีจังเลย ตั้งแต่วันนั้นพี่ก็ไม่ได้มีโอกาสอยู่ข้างๆหนูอีกเลย ได้แต่เฝ้ามองอย่างห่างๆอยู่เสมอ พี่ดีใจนะ ที่ได้เห็นหนูเติบโตมาได้ดีขนาดนี้ พอนึกย้อนกลับไป ในตอนนั้น พี่ขอโทษด้วยนะ ที่ไม่สามารถฉลองวันเกิดย้อนหลังกับหนูได้
พี่ไม่เห็นต้องขอโทษหนูเลยด้วยซ้ำ พี่ไม่ได้ผิดอะไรเลย ตอนนี้หนูก็ได้เจอกับพี่อีกครั้งแล้ว แค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะ ไม่ต้องไปสนอดีตที่ผ่านมาแล้ว
น้องสาวของพี่เติบโตขึ้นแล้วจริงๆสินะ ถ้าเป็นเมื่อก่อน หนูจะยึดติดกับอดีตมากๆ ทำให้หนูเลือกที่จะไม่ยอมรับความจริงอะไรเลยในปัจจุบัน แต่สิ่งที่ยังเหมือนเดิม ก็คือยังเป็นเด็กที่แย่อยู่สินะ <laughs> เด็กน้อยของพี่ ไม่เป็นไรนะคะ พี่อยู่ตรงนี้แล้วนะ พี่ภูมิใจในตัวหนูนะ ที่เลือกจะเสียสละตัวเอง เพื่อปกป้องเพื่อนและคนสำคัญของหนูเอาไว้ สมกับเป็นน้องของพี่จริงๆ หนูทำได้ดีเลยนะคะ
หนูเชื่อมั่นในตัวพวกเขานะ แล้วก็หวังว่าหลังจากนี้เขาจะยังยิ้มได้ถึงแม้ว่า จะไม่มีหนูอยู่แล้วก็ตาม หนูรักทุกคนมากๆเลยนะ ดีใจจัง ที่ได้เกิดมา และได้มาเจอทุกๆคน หนูจะคอยอยู่กับทุกคน จะคอยดูแลทุกคนไปตลอดเลยนะ จะคอยดูการเติบโตของทุกคนนะคะ